นั่งไขว่ห้างไม่ดี นั่งไขว่ห้างไม่ดียังไง เดี๋ยวมาดูกัน เราลองมาดูกันเวลาที่เรานั่งปกตินะคะ เชฟสีขาวๆอันนี้นะคือแนวกระดูกสันหลังเรา แล้วก็ตรงสามเหลี่ยมอันนี้คือช่วงกระเบนเหน็บและอุ้งเชิงกราน เวลาที่เรานั่งหลังตรงปกติเนี่ยยังไม่นับโน้มตัวไปข้างหน้าหรือว่าแอนมาข้างหลังนะ แนวกระดูกสันหลังของเราอะค่ะ จะตรงแบบนี้ ทีนี้เวลาที่เรานั่งไขว่ห้าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแนวโค้งกระดูกสันหลังอะค่ะ มันจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตัวอุ้งเชิงกรานกระเบนเหน็บตรงเนี้ยมันจะเกิดการหมุนเอียงตามขาข้างที่เรายกขึ้นมาไขว่ห้างนั่นแหละ ถ้าเรานั่งแป๊บๆ เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราติดนั่งบ่อยๆ นั่งไขว้ขาข้างนึงนานๆแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆตามแนวกระดูกสันหลังเนี่ย ความยาวของทั้งสองฝั่งมันจะทำงานไม่เท่ากัน ทำให้พอระยะเวลาผ่านไปเกิดการปรับตัวหดสั้น หรือว่าปรับตัวยืดยาวออกของกล้ามเนื้อแต่ละฝั่ง เลยทำให้แนวกระดูกสันหลังเนี่ยเกิดการบิดหมุนโค้งเอียง หรือที่เรารู้จักกันง่ายๆก็คือกระดูกสันหลังคด ถ้าใครเปลี่ยนท่าบ่อยๆ แต่ว่ายังติดท่านั่งนานๆ แบบนี้เผลอปุ๊บยกขาขึ้นมาไขว่ห้างเลย ในช่วงแรกๆ อาจจะยังไม่ถึงกระดูกสันหลังคด แต่จะมาได้เรื่องของอาการปวดข้อบ่าไหล่หรือว่าเป็นช่วงบั้นเอวหลังล่าง บางคนติดนั่งแบบนี้เยอะๆ ก็สามารถชาร้าวลงขา หรือว่ามีปัญหาพวกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานได้ ใครนั่งแบบนี้บ่อยๆ พยายามเปลี่ยนท่าเยอะๆนะ